สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็มาพบกันกับนิงเกอร์เกมกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ เย้ฮูลาล่าวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกมซากุระนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ลิงเกอร์เกมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราจะเล่นเป็นตัวร้ายนะคะ เราจะไปโรงเรียนแล้วเราจะมาทำร้ายทุกคนในโรงเรียนนะคะ เพราะที่จริงอะเกมพวกเกมแบบ ยินเดเรซิมู อะไรนั่นน่ะ แล้วก็อย่างเกม School Girl เกมที่หนูมีอ่ะเกมซากุระอะไรเงี้ยที่เป็นอนิเมะอ่ะเนาะเราก็ต้องเล่นเป็นตัวร้ายอยู่แล้ว เพราะยังไง ของแท้อ่ะคิดว่าน่าจะเป็นเกม Yandere Simulator บายเราไปโรงเรียนกัน วันนี้นะคะเราจะเล่นเป็นตัวร้าย แล้วเราจะแอบชอบผู้ชายสักคนหนึ่งนะคะ คือคนที่อยู่ข้างหน้าแล้ว หน้าเตะเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะ warp ไปโรงเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าคนอื่นเขา warp ไปแล้วค่ะ ฉันรออยู่ที่หนึ่ง นี่สวัสดีทุกครั้งที่มาโรงเรียนต้องเปิดเทอม เกมไหนเกมไหนก็ต้องเปิด อย่าเบียดฉัน สวัสดี สวัสดีปีเอ้ยไม่ใช่เพื่อนใหม่ เราได้พบกันอีกแล้วนะ เฮ้ย นี่มันโรงเรียนอะไรเนี่ย ฉันว่าโอ้ย <laughs> จะนั่งแต่โดด ฉันว่าก็สวยอยู่นะ ยังไม่ได้ซื้อเลยให้นั่งแหละ นี่โรงเรียนอะไรอ่ะ ฉันว่ามันก็สวยอยู่นะ เอ๊ะ แต่แปลกไปอย่างหนึ่งนะ คือว่าทำไมโรงเรียนเนี้ย ซื้อมาแต่กาแฟกินนะ ว่าแต่ทำไมโรงเรียนเนี้ย อืม ไม่เห็นมีธรรมชาติเลย ไม่เห็นมีตรงไหน <gasps> ฉันอยู่โรงเรียนนี้มา ก็เหมือนว่าฉันเคยอยู่นะ เพราะฉันเคยเห็นว่าโรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนคุ้นๆน่ะ และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่ามันชื่ออะไรแล้วเนาะ อาจจะจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะนี่ มันคล้ายๆกับโรงเรียนเก่าฉันเลยอะโดเซ เฮ้ยก็ใหญ่อยู่นะ ฉันว่ามันใหญ่อะแต่ฉันว่ามันไม่สวยอะเนาะ เฮ้ยไม่เป็นไร เราก็เลือกโรงเรียนนี้มาแล้วไง เราก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ ไป คนอื่นเขาไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเราไปวางกระเป๋าดีกว่า ลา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  ชอบมากเลยอ่ะ โอ้ยพวกเราชอบโรงเรียนนี้มาก เออ ใช่ อ้าว คุณครูคะ พอดีว่ามาสายเกินไปเดี๋ยวขอโทษมากนะคะ ไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> อ้าวทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไม่มีสอบในเร็วๆนี้นะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ปิดเทอมเลย โอ้สวัสดี เราเป็นคนใหม่อะนะ เราเป็นเด็กใหม่เลย เฮ้ย เราว่าเราไปโรงเรียนสายเอง นี่ ด็อก เดี๋ยวเรามานะ เราขอไปโรงเรียนก่อน ได้ไหมนะเฮ้ย นี่เงินแม่เราให้เราเมื่อวาน อืม แต่งชุดก่อนดีกว่า เอ้ย ไม่ต้องแต่งก็ได้ บายบายบาย หวังว่าเพื่อนๆเรายังอยู่ไหมล่ะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆ อ้าว อ๋อ เขาไปอันนี้กันหมด เขาไปวิ่ง เราวิ่งไม่ได้เนาะ เราว่านะเราจะไปหาชั้นหนึ่ง อืม อืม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  คุณครูคะ เขียนอะไรเสร็จแล้วค่ะ งั้นถ้าใครเขียนเสร็จแล้ว เห็นไหมดูตัวอย่างสิ เชอรี่ ใช่ค่ะ หนูชื่อเชอรี่ค่ะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วไปกินอาหารไปทำอะไรก็ได้ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ อ้าวยิน เออเออยังไม่ได้ยินดีที่เรารู้จักยังไม่รู้ใช่ไหม อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ อ๋อ อยากรู้ค่ะว่าคุณอยู่นี่ได้ไงอะคะ คุณมาอยู่นี่ได้ไงอะคะ คุณคือเดี๋ยวคุณ ชื่ออะไรคะ คุณคือใครอะคะ ผม เออ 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 ยังไม่รู้เลย เออ มันชื่อยากอ่ะ เออนั่นไม่เป็นไร ฉันชื่อเชอรี่ค่ะ โอ้ชื่อเพราะดีนะครับ ใช่ค่ะ ดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณเชอรี่ ใช่ค่ะ แล้วก็ล่ะคะ โอ้ ผมจำชื่อตัวเองไม่ได้อะครับ อืม พอดีว่าผมชื่อว่า เอ่อ ชื่อ ชื่อ เออมันชื่อยากค่ะ เดี๋ยว ผมชื่อนักเก็ตแล้วกันนะครับ อ๋อสวัสดีค่ะคุณนักเก็ต อ๋อคุณเชอรี่ ยังไงเหรอครับ ว่าไง มีอะไรให้ผมช่วยมั่งไหม อ๋อ พอดีว่าเราไปกินอาหารด้วยกันไหม อ๋อ ครับครับครับ ไป เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อมันมาเลยอะ โอเค แต่ผมไม่กินพวกกาแฟกาแฟโค้กนะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมขอไปดูชั้นก่อนนะ โอเค อ้าวสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีเด็กห้องอื่นใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับ เฮ้ยคุณคุณคือใครอะครับ สวัสดีครับ อืมสวัสดี คุณดูดีนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดี คุณอยู่ห้องเดียวกับเชอรี่เหรอครับเชอรี่ใช่ค่ะตอนนี้เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เฮ้ยคุณคุณรีบไปแล้วนะรีบไปตามหาเชอรี่เพราะคุณครูใหม่กำลังมาโอเคได้ครับได้ เออ แต่คุณช่วยไปกับผมหน่อยได้ไหมครับ อืมไม่เป็นไรค่ะฉันจะเรียนนะคะ ขอตัวนะคะ อ๋อขออภัยมากครับคุณ เชอรี่ เชอรี่ เอ้า ไปไหนมา ฮะนักเก็ต อ๋อไม่ได้ไปมาก็ไม่ได้ไปไหนมาไงโอเค ไป เดี๋ยวเราก็จะแล้วเธอจะไปไหนหรอ เราก็ยังไม่รู้เลยอ่ะไป รีบไปนั่งเถอะ เดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะ เออโอเคได้ได้ หลับดีกว่า โอเค บ๊ายบายนะเชอรี่เอ้าเด็กคนนี้ มาช่วยครูอ่านหน่อยได้ไหม เอ่อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขึ้นห้องก่อนนะ ได้จ้าขึ้นได้เลย โอเคคุณครูคนนี้ดูใจดีเหรอเนาะแล้วเพื่อนเรามาอย่างเนี่ย สงสัยยังไม่มางั้นเดี๋ยวเรานั่งเรียนรอแล้วกัน นั่งเขียนหนังสืออ่านหนังสือรอเพราะไงเราก็บอกครูแล้วไง ว่าเราวิ่งไม่ได้อะ เพราะเราเจ็บขาแล้วปวดขามากมาก แล้วเราแต่งชุดนั้นมันก็อึดอัดด้วยอะเนาะ เออ ฮะ เชอรี่มาช่วยครูอ่านหน่อยได้ไหมคะแต่ได้ค่ะคุณครูอ่านว่า โอ้ยโอ้โหอ่านเก่งมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหตบมือให้หน่อยวู้ โอเค ไปเชอรี่ไปนั่งที่ตัวเองไปคุณครูว่าเธออ่านโคตรดีเลย โอ้ไปเขียนหนังสือปะ อ๋อไม่ต้องก็ได้ค่ะหนังสือหนูตกไปใต้ดินไม่รู้ไปไหนแล้ว โอเค ตุรุนตุนตุนตุน โอ้ยไปดูตัวผู้ชายสิ โอ้ย คนชื่อ นักเก็ตเนี่ยโอ้โหก็ดูดีนะ โอ้โห โอ้ยดูเราสิ วิ่งก็ไม่ได้อะ ต้องมาเขียนหนังสืออยู่แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ดูบรรยากาศได้อยู่ดีนี่ เราชอบบรรยากาศ แต่เราหลับดีกว่าว่าเราง่วงมากรอเพื่อนนี่มาตั้งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั่วโมงนู่นนอนดีกว่า อืมกลับมาหาเชอรี่เหมือนเอากดมั่ว ตืดเพลงนี้มันมันมันฟังแล้วมันมันเนาะมัน มันค่ะทุกคน อืมอืมเห็นหน้าเพื่อนฉันด้วยอ่ะ เฮ้ย เอาล่ะเชอรี่มาอ่านใหม่สิเออ โอเคค่ะครู อ่านอะไรอีกไม่ใช่เหมือนเดิมนะ โอเคเออเอาล่ะเด็กนักเรียนอันนี้มันก็อ่านว่า อา เอาเชอรี่เอาดีๆโอเคค่ะคุณครูค่ะ มันอ่านว่าอนานาปะชเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติเทเทคืออปติโทอปติพึกพึกพึกแล้วก็ตึกอมลงกงเกงอมริงกิงกอง ทุย <laughs> เอาล่ะ เอาล่ะเซอรี่เอาล่ะเชอรี่ดีมากเลยอ่ะแล้วเธออ่านภาษาญี่ปุ่นเป็นเปล่าโอ้โห นี่เอาคุณครู คุณครูจะตามหนูมาทำไมเอาล่ะไปเรียนเอ้ยไม่ใช่ไปไปไปเต้นไปไปวิ่งได้แล้วไป โอเคได้ค่ะ ไปเพื่อนเพื่อนไป สวัสดีสวัสดี นี่เพื่อนๆฉันขอยืนอยู่นี่นะมีเพื่อนคนหนึ่งนัดฉันไว้อ่ะโอเคได้ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆมาแล้วนี่นะ เออผมขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับเออเร็วๆนะเร็วๆโอเคครับได้เลย เชไม่ใช่ไม่ได้ชื่อเชอรี่และชื่อเซอรี่ เชอรี่เชอรี่อ๋อ ขอโทษด้วยนะเชอรี่พอดีว่าเรานานหน่อยอ่ะ เธอไปทำอะไรมาล่ะเราหลับอ่ะอ๋อ หลับจะตายอยู่แล้วหลับตั้งนานฉันอุตส่าห์รอเธออยู่เนี่ยตั้งแปดชั่วโมงอ๋อแล้วเธอจะไปไหนเนี่ยฮะเห็นเพื่อนเธอไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้วอ๋อ อ่ะกำลังไปออกกำลังกายเธอมาพอดีเลยไปไปในห้องไป โอเคได้ได้ได้เราขอโทษมากนะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่โอเค โอเคได้ เรามาตื่นในเวลาที่พวกนี้มา โอ้ก็ดีสิคุณครูจะได้สอนเราจะได้ไม่ดุเราอ่ะ งั้น นั่งดูคุณครูดีกว่าทำอะไรก็เสร็จแล้ว คิดถึงเชอรี่ เฮ้ย ได้เวลาของฉันแล้วแหละ ฉันว่า <laughs> ที่นั้นนั่นที่ฉัน ฉันว่านะดอกไม้ที่เนี่ยก็ดูสวยอยู่นะ อืม ใช่ คนอย่างฉันเนี่ย ก็ต้องมีแบบ ชมบ้างไม่ชมบ้างชมบ้างไม่ชมบ้างอะเนาะ นั่นเพื่อนฉันไปไหนกันหมดก็แล้วก็ไม่รู้ แค่ เดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่าเนาะ นี่เอ้าเชอรี่อยู่ตั้งนานไม่มามาทำอะไรตอนนี้น่ะฮะ เขาคงร้อนแหละมั้งแต่แต่งชุดแบบนี้ญี่ปุ่นเขาต้องแต่งกันจะสิ ไปขนาดเรายังแต่งอะ ว้าวโอ้โห เอาละ เธอมาอ่านสิอ๋ออ่าน เอ่อ อ่านเอ็นโอโตปโตกุโตชป เอ่ออ่านอ่านให้มันดีๆนะเธอนะดูตาครูโตมากแล้วเนี่ยฉันโมโหเธอแล้วไปนั่งเลยไป โอเคครับโอเคได้นี่เธอช่วยเราอ่านหน่อยสิเราอ่านเป็นเออเราอ่านไม่เป็นนะอ่านเป็นบ้างอ่ะ อืมเหมือนกัน ทีหลังอ่านมั่วก็ไม่ต้องมาทีหลังอ่านมั่วก็ไม่ต้องมาออกไป เออ นี่คิดถึงเชอรี่จังเลยเนี่ย อืมตอนนี้ด็อกเราเป็นไงบ้างเนาะ เหนื่อยมากเลยมาถึงที่เดิมเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะคุณครูขอพักหน่อยได้ไหมคะ เออโอเคพักได้อยู่พักได้อยู่นิดหน่อยนะโอเค โอเค อืม เฮ้ย เฮ้ย โทรหานักเก็ตดีกว่า อือหืออะไรอ่ะเออเออ ผิดละผิดละมั่วละ เออเออ อืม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  อืมเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยใครโทรมาเอ้ยไม่ใช่โทร เออแล้วคิดถึงเธอนะนักเก็ต เธอด้วยเชอรี่เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าโรงเรียนนะตอนเรียนเสร็จโอเคได้เราจะพาเธอไปบ้านฉันเร็วๆนี้ในวันนี้ โอเคก็ดี เราก็ชอบแต่เราอยากไปบ้านเธอตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ที่เห็นเราชอบเธอ โอเค เราด้วย อืม อืมเออเออโอเคครับคุณครู เอ้ย นี่เธอเธอส่งไลน์หาใครหรอเปล่าอย่ามายุ่งนะฉันจะเขียนหนังสือสักหน่อยไม่ได้โทรหา เฮ้ย กดตัดไปแล้วสินะ ก็ไม่เป็นไร ฉันว่านะ ฉันไม่ถนัดวิ่งเลยอ่ะไม่เป็นไรได้เวลาออกแล้วไปเราจะได้ไปเรียนบัลเล่กันโอ้ยบัลเล่นี่ฉัน เหนื่อยแย่เลยอะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นเกมซากุระ อี พี หนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ แต่ในเรื่องของซากุระนี่เชอรี่ก็จะเป็นเด็กใหม่เนาะในโรงเรียนนี้เชอรี่ก็จะเป็นแบบว่าถ้าอยู่คนเดียวก็จะ เออชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบอยู่กับทุกคนเนี่ยจะชมแบบให้ทุกคนได้ยินเลยว่าเออสำหรับเนาะเออแบบอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเชอรี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอเชอรี่อีก อี พี ที่สองนะคะ แล้วนักเก็ตก็จะแอบชอบคนผมสีฟ้าที่เหมือนเชอรี่ แล้วเชอรี่จะปล่อยผมยาวมากนะคะ อี พี ต่อไป อี พี ที่สองเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันเร็วๆนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ